ค่ะ หาบ่อนให้อันต้นไอ้นี่ได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ เกะกะบ่สิเกะกะบ่เดี๋ยว จะต้องเอาขยับเข้าไปข้างในอีกก่อนพ่อแม่พี่น้องค่ะจ้ะนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะได้แล้วได้แล้ว